ที่ดินว่างเปล่าแถวนี้
So why does this guy get ahead of everybody and then slow down? Like he's mental.
สร้างหมู่บ้านอีกหลายอยู่จ้ะทุกคนจ๋า ว่ามีที่ดินพื้นที่ดินว่างอยู่แถวนี้เนาะ ภูเขาโล้นๆแถวนี้ก็ไม่มีต้นไม้เนาะถ้าบ่มีหม้อง ถ้าบ่แม่นบ้านคนอยู่อะทุกคน ก็จะไม่มีต้นไม้สักเท่าไหร่เนาะถ้าเป็น เนินเขาหรือว่าภูเขาสิ พื้นที่ว่าง Do not too close to them สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า กลับมาเจอกัน ตอนนี้ก็ พาทุกคนออกมาข้างนอกอีกคือเก่าเนาะทุกคนจ๋า ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนระอุเนาะ 96 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณ 39บ่38 39 องศาบ้านเฮาเนาะ ก็ถือว่าร้อนแต่ว่านั่งอยู่ในรถก็ได้ความเย็นจากแอร์รถเนาะจ้าทุกคนจ๋า แต่ตอนนี้ก็ เมฆก็สิ หลายแหน่จักหน่อยก็เลยแบบว่าบ่ค่อยเห็นแดดปานใดจ้ะทุกคนจ๋าก็เลยแบบบ่ต้องใส่แว่นกันแดดก็ได้จั่งซี้นะ พาทุกคนไปเลาะอีกแล้วจ้า มื้อนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์พาทุกคนไปเลาะ สิไปเมืองใดเดี๋ยว รอเบิ่งเนาะทุกคนจ๋า แต่ว่ามื้อนี้ ข้อยสิมาเว้า เรื่องการเฮ็ดงานของสามีเนาะ สามีย้ายมาอยู่ อาริโซนา You live here for how many years you live here in Arizona?
Almost 7.
7 year.
<clears throat> 6.5.
และนางก็ย้ายมาเฮ็ดงานอยู่ อาริโซนา ตอนนี้ก็6-7 ปีแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็คือย้ายมาก่อนข้อยสิ ย้ายมาอยู่นี่นะทุกคนจ๋า2 ปีเนาะ พอดีมี PFC เพิ่นว่าเพิ่นมาติดตามใหม่จ้ะทุกคนจ๋า เพิ่นอยากรู้ว่าสามีเฮ็ดงานหยังนะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยอยากมาเว้าสู่ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็สามีได้เลื่อนตำแหน่งสองเทื่อแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า สามีได้เลื่อนตำแหน่งสองครั้งแล้วเนาะ ก็เลยถือโอกาสมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะ สามีเฮ็ดงานเป็นนักโภชนาการเนาะทุกคนจ๋า dietitian right? Yep. เป็นนักโภชนาการเนาะทุกคนจ๋า ตอนนั้นนางก็เป็นลูกน้องเขาอยู่จ้ะทุกคน เป็นลูกน้องเขาอยู่แล้วบัดนี้ก็ได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นหัวหน้านะทุกคนจ๋า ก็เฮ็ดงานได้ประมาณปีกว่า 2 ปีมั้งทุกคน ปีกว่าๆนี่ล่ะ 2 ปีข้อยจำบ่ได้เนาะ เพราะว่านางตอนนี้ก็เฮ็ดงาน 7 ปีแล้วเนาะ อยู่โรงพยาบาล VA เนาะ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกของรัฐบาลนะทุกคนจ๋า นางก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น manager เป็น manager ก่อนเนาะทุกคนจ๋า เป็น manager เงินเดือนก็สิเพิ่มขึ้นมานิดนึงซี้นะ เขาก็สิมีตามสเต็ปเนาะทุกคนจ๋า สเต็ป 1 สเต็ป 2 ฮอดสเต็ป 15 ซี้นะทุกคน ถ้าสเต็ป 15 ก็สิเงินเดือนสูงสุด ตอนนี้สามีข้อยอยู่ที่สเต็ป 13 นาง ก่อนนางสิเลื่อนตำแหน่งเป็น manager เนาะ เป็นผู้จัดการนะทุกคนจ๋า นางก็ทดลองงาน 3 เดือนเนาะ ทดลองงาน 3 เดือนแล้วก็ผ่านซี้นะ ก็เฮ็ดตำแหน่งนี้ เฮ็ดตำแหน่ง manager ขึ้นมาเรื่อยๆจั่งซี้นะทุกคน เฮ็ดเรื่อยๆแล้วก็พอดีตำแหน่ง supervisor. Did you like your new job? Huh?
Oh yeah, it's great.
Yeah. I talk about your job now.
Oh yeah, but it's a great job. Great boss. Everybody's nice. A lot of work.
You are big boss now, right?
Yes, I am. I've always been a big boss, but now I get credit for it. Close.
Before you manager, right? And then what?
Yes. I was a clinical manager, now I'm service line chief. So the whole department that I have.
Of food service for this big hospital. I'm in charge of all that.
เออ แล้วนางก็
That means I got a lot of people I work for. Everyone in the department, I'm like, because we work, the higher you go up, the more people are above you.
Yeah.
Does that make sense? Upside down triangle.
Yeah.
So I serve all those people now instead of just a few people. Now I have many. I think 40 altogether. We do all kinds of stuff.
ละ
Recruitment. Look, water.
Yeah.
You've never seen water there before, have you?
Yeah, never see.
And recruitment and recruitment and more recruitment, discipline, stuff like that. Make sure everything's working right everywhere. Buy new stuff.
Yeah.
Got a new Polaris. Got a new truck. Got some new ovens coming. New refrigerators and freezers coming. Carts, new carts coming. Because I got to wheel the food all over the hospital, so we need new carts.
อือฮึ
We're buying all this shit this year. It's crazy.
จ้ะ
I got raises for people and bonuses. In fact, most people make more <laughs> money than me with all the bonuses I get.
เออ ปีนี้ผัวข้อยบอกว่าเพิ่นให้โบนัสลูกน้องเพิ่นแต่ละคนเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาเป็น supervisor เนาะทุกคนจ๋าแล้วบัดนี้มันเป็นช่วงแบบว่าให้โบนัสพอดีนะทุกคน จ๋า
Ooh, look at the rain.
ผัวข้อยก็ให้โบนัสแต่ละคนน่ะ ประมาณ3,000ถึง9,000เหรียญจ้ะทุกคนจ๋า3,000เหรียญถึง9,000เหรียญต่อคนแล้วแต่อายุงานซี้นะทุกคนจ๋า เออสามีข้อยเป็นคนให้โบนัสจั่งซี้นะ ก่อนหน้านี้สามีข้อยแบบมีลูกน้องดูแลแค่ประมาณห้าหกคน ประมาณนี้ ห้าหกเจ็ดแปดคนประมาณนี้ลูกน้องเพิ่นน่ะนะบัดนี้เพิ่นเลื่อนตำแหน่งมาอีกตำแหน่งหนึ่งเป็น supervisor เนาะเพิ่นก็เลยได้ดูแลพนักงานแบบ ทั้งแบบว่า department น่ะจ้ะทุกคนจ๋าหรือว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะภาษาไทย นั่นล่ะก็ดูแลลูกน้องประมาณ40กว่าคนถึง60ประมาณนี้ก็คือ ทั้ง department น่ะเพิ่นดูแลเบิดจัดการทุกสิ่งทุกอย่างซื้อนั่นซื้อนี่จั่งซี้จัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ซี้นะทุกคนจ๋า นางว่านางมักงานนี้นางว่าเป็นหยังอะแบบว่า supervisor คนก่อนก่อนก็คือแบบมาแล้วแบบ เฮ็ดงานแบบบ่กี่เดือนก็ย้ายไปรัฐอื่นซี้นะทุกคนจ๋า สามีข้อยก็ถือว่าโชคดีซี้นะทุกคนจ๋าเฮ็ดงานอยู่นี่ก็คือได้เลื่อนตำแหน่งสองเทื่อเนาะเป็น manager แล้วก็เลื่อนมาเป็น supervisor เนาะทุกคนจ๋า ก็เงินเดือนก็ตาม step เงินเดือนตาม step เนาะ นางบอกว่านางมักงานนี้ นางว่าถึงว่ามันสิแบบว่า คุยกับหลายคนซี้นะทุกคน แต่ว่าก็ลูกน้องเพิ่นดีนะ มีแต่คนดีๆ จั่งซี้นะทุกคนจ๋า มีแต่คน nice นางว่า คนที่นางเฮ็ดงานนำหั้นนะ ผู้ใต้บังคับบัญชานะทุกคนจ๋า มีแต่คนดีๆ นางว่า
What happened there? Looks like a crater.
นางก็เลยมัก นางเว้าให้ข้อยฟังว่า ฉันให้โบนัสลูกน้องฉันแต่ละคนนี่มีแต่คนได้หลายๆ เพิ่นว่า ฉันเนี่ยบ่ได้ เพิ่นว่า ฉันให้แต่ลูกน้องฉันบ่ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงประเมินโบนัสจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ช่วงหลังปีใหม่มาแล้ว
97 here.
นางมักงานนี้ แต่ข้อยเห็น supervisor หลายคนเขามาแบบแป๊บแป๊บหนึ่งซี้นะทุกคนจ๋า เขาก็ย้ายไปรัฐอื่น รัฐอื่น รัฐอื่นซี้นะทุกคนจ๋า Yeah, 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 you look strong. Show power.
7 more miles of this bullshit. Two-lane highway.
นั่นล่ะ นางก็เลยสิ พอมันได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นบ่ทุกคนจ๋า นางก็เลยสิเกษียณตอน 70 เนาะ เพราะว่านางเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ ถ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็สิได้เงินเพิ่มขึ้นซี้นะทุกคนจ๋า นางก็เลือกที่จะเกษียณ 70 เนาะ แล้ว พี่เพิ่นถามอีกว่า มีลูกมีเต้าบ่ สามีมีลูกสาวคนหนึ่งเนาะทุกคนจ๋า ก็มีแฟนไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็อยู่กับแฟนเขาเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณอายุสัก 25 26 ประมาณนี้จ้ะทุกคนจ๋า อายุลูกสาวสามีน่ะ ก็เอาเป็นว่าเคลียร์เนาะทุกคนจ๋า สามีก็เลื่อนตำแหน่งเป็น supervisor มีลูกสาวคนหนึ่ง ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่เลโซนา 7 ปีแล้วเนาะทุกคนจ๋า ก็นางย้ายมาก่อนที่ข้อยอยู่ 2 ปีเนาะ นี่ล่ะจ้ะทุกคน ก็ตอบคำถามให้แล้วเด้อ พี่ที่เพิ่นอยากรู้อะนะ ว่าสามีเฮ็ดงานหยัง มีลูกมีเต้าบ่นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน เดี๋ยวข่อยสิพาทุกคนไปเที่ยวเนาะก็ พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ กายสุขภาพใจสุขภาพจิตเนาะโชคโชคมั่นหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้าคลิปนี้ข่อยไปแล้ว บ๊ายบาย
It looks so cool over there.